สวัสดีครับอยู่กับผมเสี่ยนุ้ยบุรีรัมย์ครับผม เดี๋ยวพาท่านผู้ชมมาดู รถตัดใบข้าว คันนี้หน่อยครับผม ตัวนี้เป็นรถตัดของค่ายเพชรตรีมิตรนะครับ อยู่แถวไหนไม่ได้ใจนะอูของเขานะครับ ตัวนี้ก็สามารถใช้งานได้ สามอย่าง ทรี in วัน นะครับ ตัดใบข้าวฉีดยาหว่านปุ๋ยหว่านข้าวก็ได้นะ เออ ก็ รูปลักษณ์ของเขาก็ประมาณนี้ครับผม เนื้องานก็จะเป็น เลสทั้งคันนะครับ นะ เลสทั้งคัน ก็มีระบบควบคุมหลายอย่างเลยนะครับผม หัวใจหลักของเขาเครื่องยนต์ เป็นเครื่องยนต์คูโบต้า วี ไอ ห้าศูนย์ห้า สี่สูบ Direct ตัวนี้ไม่มีเทอร์โบนะ ระบายความร้อนด้วยน้ำตัวนี้ ก็ ในนี้ก็จะมีหลายอย่างนะไม่ว่าจะเป็น ปั๊มฉีด ใช้สำหรับ ฉีดยา พ่นยานะครับผม มีปั๊มแล้วก็มีหอยโข่งเพลาลอย หอยโข่งเพลาลอยนี่สำหรับ ดูดน้ำดูดน้ำขึ้นขึ้นถังนะครับ ขึ้นถังฉีดนะครับ อืมแล้วก็มีตัว อ่า แม่ปั๊มนะครับแม่ปั๊มไม่แน่ใจว่าเป็นเบอร์อะไรนะ แม่ปั๊มตัวนี้ก็ขับตัวเดินนะครับ แม่ปั๊มขับตัวเดินขับมอเตอร์ นะ ช่วงล่างครับ มอเตอร์ ตรงกลางๆนี่ก็เป็นตัวหว่านหว่านปุ๋ยนะครับ อืมโครงสร้างเขาก็ได้อยู่ ก็มีชุดแหวกข้าวด้วยนะครับผมแหวกข้าวหน้าหลัง ทั้งสองฝั่งเลยครับก็ตัวนี้ก็เป็นแม่ปั๊ม นี่ก็แม่ปั๊มเหมือนกัน ไอ้ตัวนี้น่าจะเป็นปั๊มสองตัว น่าจะขับพวก กระบอกไฮดรอลิก แล้วก็ตัวเดินนะครับ มาที่เราเห็นตัวนี้ก็เป็น ชุด ชุดอุโมงค์ลม ชุดเป่าเป่า ไปเชื่อมกับชุด ข้าวถังถังข้าวอันนี้ใส่ข้าวให้ด้วยพี่เนาะ
ครับ
ใส่ข้าวให้ด้วยแล้วก็ใส่น้ำได้ด้วย พ่นข้าวฉีดยานะครับ พื้นก็จะเป็นโปร่งๆหน่อยพื้น อันนี้ก็ถังไฮดรอลิก ฝั่งนี้ถังถัง ไฮดรอลิกเนาะฝั่งนู้นถังน้ำมัน เฮ้ยใช่ไหมเฮ้ยอยู่นี่ถังไฮดรอลิกอยู่นี่ถังน้ำมันอยู่นี่บ่
นี่ถังไฮดรอลิกถังน้ำมันอยู่ฝั่ง
อ๋ออ๋อสองถังนี่คือ ไฮดรอลิกเนาะ อ๋อ อืม ก็กระบอกไฮดรอลิกนี่ก็ใช้อยู่สองสองตัวนะครับสองตัว ยก ชุด บุ้งกีตักตัดนะครับผมชุดโครงโครงตัดแล้วก็ ตัวตัวตัดนี่ก็ใช้มอเตอร์ครับผมมอเตอร์ จะเป็นมอเตอร์ กี่แรงกี่นะ เป็นมอเตอร์ปั่น ปูเล่นะครับปูเล่ ตัว ตีใบข้าวครับผมโอ้โห ใบเขาเนี่ยคมมากครับผม ใบตัวนี้ไม่แน่ใจว่ามีขายตามท้องตลาดหรือเปล่านะน่าจะเป็นใบสั่งมาจาก อู่เนาะ มาจากอู่ครับ แล้วก็บัลลังก์ของเขาก็โอ้โหดูแล้ว เหมือนยานอวกาศเลย ไม่รู้นั่งสบายหรือเปล่าต้องถามคนขับ <laughs> ชุดอุปกรณ์ control ต่างๆนะครับผม ดูด้านหน้าตัวนี้นะครับ อันนี้ก็กำลังสับแบตเปลี่ยนแบตใหม่ เออ อ่ะก็ถังพวกถังน้ำมันอะไรก็มีวาล์วปิดเปิดนะ ถังน้ำมัน เออ ก็ control มือก็อยู่ทางด้าน ด้านขวาครับ control ตัวเดินก็เหมือนรถเกี่ยวข้าว เหมือนรถเกี่ยวข้าวเลย แล้วก็ฝั่งนู้นก็จะเป็นควบคุมระบบ สับปากตัดใบข้าวนะครับ อืม เพชรตรีมิตรนะ เออ ช่วงล่างเฟรม ตัวนี้ก็จะ เป็นชุดล้อนำ ล้อนำมีทั้งหน้าทั้งหลังเลยตัวนี้นะครับอืม ครับ ก็ประมาณนี้ครับผมคร่าวๆนะครับ ราคาก็อยู่ประมาณสี่แสนกว่าบาท นี่ ต้องใช้แบตเตอรี่นะ เออ เห็นแล้วครับ นิ่มนวลอยู่ครับผมเครื่องยนต์คูโบต้าสี่สูบ อันนี้ก็เวลาใช้งานก็ ถ้าจะตัดไปข้าวก็เปลี่ยนสายพาน ไปใส่ตัวชุด แม่ปั๊ม ปั่นส่งกำลังมาทาง มอเตอร์นะแล้วก็ใช้งานปากครับส่วน ส่วน ถ้าจะหว่านหว่านปุ๋ยหว่านข้าวครับผม ก็จะ เปลี่ยนสายพาน นะร่องนี้ มาใส่ชุดอุโมงค์ลม นะครับผม ระบบของเขาก็ทำมาดีนะครับ แม่ปั๊มตัวนี้น่าจะ น่าจะปั่นตัว ชุดมอเตอร์ ด้านหน้านะครับ ส่วนฝั่งโน้นก็จะเป็น ขับช่วงล่างตัวเดินนะครับผม ตัวนี้ก็มีหม้อน้ำนะครับผมหม้อน้ำ มีหม้อน้ำหม้อออยนะครับ ถังไฮดรอลิกก็จะอยู่ด้านนี้นะครับ เฮ้ยถังน้ำมัน ถังน้ำมันอยู่ด้านนี้ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นชุด วาล์วใจ อ่าน่าจะเป็นแรงดันของพวก ระบบฉีด ฉีดยาครับผม ฉีดยาก็จะมีสาย สายฉีดยามาจากแม่ปั๊มหลักเลยครับแม่ปั๊มใหญ่นะครับ ชุดแหวกข้าวก็จะมีทั้งหน้าและหลังครับผม เพื่อไม่ให้ เกิดความเสียหายกับต้นข้าวครับผมก็จะมีชุดแหวกนะครับผม ร่องแหวกก็จะแหวกมานี้นะครับ ตัวท่อกลมๆอยู่ตรงกลางนี่คือชุดหว่านข้าวครับผม เวลาจะหว่านข้าวเอ้ยหว่านปุ๋ย เวลาจะหว่านปุ๋ยเนี่ยก็ ยกปากขึ้นนะผม แล้วก็ใช้ตัวชุดหว่านนี้ มา อีสานบ้านเรานี่ ยังไม่มีมากเท่าไหร่นะครับ ก็โดยมากก็จะเห็นอยู่แถวภาคกลางนะครับ เครื่องจักรแบบนี้นะครับผม ก็สะดวกสบายไปอีกอย่างหนึ่งครับผม สำหรับเกษตรกรที่มีนาเยอะๆนะครับอยากจะลดต้นทุนในการ จ้างคนนะครับจ้างคนนี่เขาคิดไร่ไร่ละสองร้อย แต่ว่าตอนนี้คิดไร่ละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ในเขตพื้นที่นะ ถ้าไกลนี่ก็ต้องบวกเพิ่มนะผม นะ ก็ใช้งานเป็นเทรลเลอร์ครับผม ในการขนย้ายนะครับ ก็เทรลเลอร์ก็ไม่ต้องเอาเทรลเลอร์สิบล้อครับผมใช้เทรลเลอร์กระบะ อีซูซุอะไรเงี้ย มิตซูสตาร์ด้าแล้วก็ใช้ได้ครับผม เอามาต่อให้ยาวหน่อยแล้วก็ทำเป็น กระบะแบบนี้นะครับผมก็ง่ายคล่องตัว เดินทาง ที่แคบก็ได้เข้าได้ง่ายนะครับ ทำเองครับผม วรินทร์รัฐพาณิชย์ โอ้ อันนี้อยู่พิกัดอยู่อำเภอกระสังนะครับผมบุรีรัมย์ นะครับ บุรีรัมย์ ตัดแต่เมื่อเช้านี่สิบหกไร่นะครับผมวันนี้นะครับ ก็จะขึ้นไปหน้างานใหม่นะครับผม เอา ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยครับผมคลิปนี้นะครับ พามาดูเจ้าเครื่องจักร อเนกประสงค์ครับผม ทรี in วัน นะครับ ใครชอบก็กดไลค์กดแชร์กันด้วยครับผมเอาลาท่านผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ